สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์มัวมานะครับวันนี้มัวมานะครับจะมาอธิบายนะครับการปรับ patch สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งจริงๆมีหลายช่องเนี่ยทำไปแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมัวมาจะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไปลองเล่นจริงปุ๊บมันเจออะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่เราเนี่ยจะต้องมาทำความเข้าใจมากกว่าแค่เฉพาะเราจะรู้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ลองผิดลองถูกจนรู้มาเยอะแล้วก็ถือว่าดีครับได้กำไรไปก็คงจะขึ้นคอนขึ้นอะไรกันแล้วนะครับดังนั้นหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปเล่นปุ๊บก็ยังจัดรูปแบบในการเล่นได้ยังไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกเลยว่า patch นี้เป็น patch หนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้เล่นนั้นได้รับ ในเรื่องของประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ทั้งในกรณีที่ทั้งชินและไม่ชินนะครับอันดับแรกเราไปดูที่ map กันเลยดีกว่าครับ map มีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ตัว object ต่างๆนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากลองผิดลองถูกกันมานานเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับผม ใน patch นี้นะครับมีความแตกต่างอันดับแรกที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนั่นคือหน้าตา map ที่เปลี่ยนไปนะครับสวยงามขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหาก็ตามมาพร้อมกับความรู้สึกของผู้เล่นนะครับที่บางคนอยากได้ map เก่ากลับมานะครับเพราะว่าในรูปแบบหนึ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือก้อนหินนะครับมีความมีขนาดความใหญ่ที่รู้สึกมันแปลกตาไปนะครับบางคนก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถ dash ข้ามตัวกำแพงหินนี้ได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับตัว map นะครับไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่าว่ามันมีระยะห่างที่มากขึ้นยังไงไม่รู้นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในการเดินนานขึ้นแต่อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากความรู้สึกเองนะครับในตรงจุดนี้นะครับสำหรับการฟาร์มนะครับสำหรับตัวป่าเนี่ยถือว่ามีความยากลำบากมากๆใน patch นี้นะครับเพราะในช่วง ห้า นาทีแรกนะครับไอเทมฟาร์มป่าของเรานะครับเวลาไป tag creep lane ใดๆก็ตามนะครับของฝั่งเราเองนะฮะเราจะได้เงินค่อนข้างน้อยมากนะครับได้เพียงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอย่างเช่นตีมี่อยู่เนี่ย tag ไปทีได้แค่ สิบแปด เท่านั้นถ้าจะให้ดีจริงๆคือตีมี่ต้องออกจากสถานการณ์ตรงนี้ไปเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะนี่แต่เราได้ทองจากตีมี่ไปด้วยนะครับเพราะว่าจาก passive ตีมี่เพราะฉะนั้นใน patch นี้นะครับเป็น patch หนึ่งนะครับที่เราจะต้องไม่ลืมว่า ห้า นาทีแรกเนี่ยเป็น ห้า นาทีหนึ่งที่เราจะต้อง ทำอะไรได้มากกว่าการฟาร์มปกตินะครับไม่งั้นเราจะจนได้ทันทีนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวแบทแมนขออนุญาตย้อนยูเทิร์นนะฮะไปเก็บมังกรเล็กก่อนนะครับเพราะมังกรเล็กเกิดค่อนข้างเร็วมากนะครับเพียง เจ็ดสิบ วิเนี่ยก็เกิดแล้วนะครับทำให้ตัวเกมนะครับเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้ทองนะครับแล้วก็ใช้ เอช พี นะครับเพราะงั้นมังกรเล็กจะให้ตรงนี้ได้นะในช่วงต้นเกมนะครับ เวลาเก็บเสร็จปุ๊บนะครับเราจะต้องอยู่ในวงสีเขียวตรงนี้นะครับถึงจะได้ passive ของตัว buff มังกรนะครับถึงจะสามารถเอาไปได้แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเราได้เงินจากการ tag lane น้อยลงนะครับยกเว้นจากว่าฝั่งเราจะไม่อยู่จริงๆเราถึงจะได้เยอะขึ้นนะครับต้องไม่อยู่จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาอยู่ปุ๊บเราจะได้เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่เพื่อนเราเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู Dark กันดีกว่านะครับก็คือ Dark Slayer นะครับในเกมนี้นะครับต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปมากนะครับเพราะว่า Dark Slayer เนี่ยเกิดตั้งแต่สองนาทีแรกนะครับพอเกิดเสร็จปุ๊บจะให้ทองโบนัสป้อมนะครับก็แต่ว่าถ้าฆ่า Dark นะครับเราจะตีมังกรเบาลงทันทีนะครับ Dark ในช่วงต้นเกมนะจะไม่อึดมากนะครับสามารถเก็บได้นะครับเพราะงั้นเราจะสบายๆเลยนะครับสำหรับตัวฟาร์มป่านะครับโอเคนะครับพอเราเก็บได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะได้ตัวของทองเพิ่มนะครับแล้วก็โบนัสป้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นถ้าคิวกอดมายืน offlane นะครับแล้วมันเก็บ Dark ได้นะครับร่วมกับป่านะครับนั่นหมายความว่าตัวของเอ่อเราก็จะมีโบนัสนะครับของตัว Dark Slayer นะครับแล้วเข้าไปฟันป้อมเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นอาจจะไม่ถึงห้านาทีก็ได้นะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตฆ่าฉีก่อนครับนี่แน่นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าแบทแมนนะครับที่มีตัว buff Dark นะครับเวลาเข้าไปตีป้อมเนี่ยจะแรงหรือไม่นะครับมาดูกัน โอเคครับในช่วงห้านาทีแรกป้อมมีเกราะถูกไหมครับอ่าแต่ว่าอันนี้คือปกติตีจะไม่สกิดได้ขนาดนี้นะครับอันนี้คือสกิดได้แรงขึ้นนิดนิดนึงนะครับเพราะงั้นมีโอกาสที่เราจะมีการตะลุมบอลใส่ป้อมนะครับแล้วแตกได้นะครับถ้าเกิดเราเอา Dark นะครับในช่วงเวลาต้นเกมนั้นๆนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารอถึงแปดนาทีนะครับอ่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีสามสิบวินะครับเดี๋ยวเราจะมาดู Dark แปลงร่างกันนะครับซึ่ง Dark Slayer นะครับเวลาที่เขามีการแปลงร่างขึ้นมาในช่วงประมาณแปดนาทีนะครับเป็นช่วงหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยถ้าเราได้ Dark Slayer ในช่วงแปดนาทีนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ทองนะครับเกราะเวทเกราะกายภาพนะครับฟื้น เอช พี นะครับแล้วก็เรามีโอกาสเรียก Dark นะครับในการเข้ามาช่วยสู้ได้ครับอย่างตอนนี้เป็นต้นครับ Dark เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ จะกลายเป็นงูมีปีกขึ้นมานะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูร่างของ Dark Slayer กันนะฮะตอนนี้ Dark Slayer โผล่มาแล้วนะครับเป็นร่างสองของ Dark Slayer ซึ่งถ้าเกิดเราโจมตีนี้ได้เราจะได้โบนัสค่อนข้างมากนะครับการฟื้น เอช พี นี้นะครับถ้าเกิดเรามีเกราะไกอาอยู่ก็สบายเลยนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับการที่เราได้ Dark จากในช่วงแปดนาทีปุ๊บเกิดการเข้า fight นะครับเรามีโอกาสที่จะได้เปรียบมากๆนะครับจากการมีฟื้น เอช พี นะครับมีเกราะเวทนะครับมีเกราะกายภาพเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ทองด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้ปราบ Dark ได้แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับพอปราบได้เสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปเรียกนะครับ Dark Slayer นะครับณตรงจุดที่เป็นป้อมศูนย์กลางแล้วนะครับพอดีฉีมันบังอาจเอาช่วงเวลานี้เรามาบุกป้อมเรานี่นี่นะนี่นะนี่เก่งกะ เอ ไอ เว้ย ในส่วนของ Dark นะครับจะมีร่างที่สามด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อถึงระยะเวลาสิบห้านาทีนะครับ Dark Slayer จะโผล่ขึ้นมานะครับแต่จะเป็น Dark ร่างสามนะครับ Dark ร่างสามเนี่ยจะยังคงให้คุณสมบัติก็คือการให้ทองนะครับเกาะเวทเกาะกายภาพแต่อันนี้จะเยอะมากๆแล้วนะครับแล้วก็จะฟื้น เอช พี ให้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบ creep เลนกลางนะครับให้กลายเป็น creep ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับอ่าและเข้าไป ทำเกมได้มากขึ้นนะครับในช่วงจังหวะนั้นนะครับท้องฟ้าเนี่ยของเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากกลางวันนะครับเป็นกลางคืนขึ้นมานะครับให้รู้ว่ามี Dark ปรากฏตัวแล้วนั่นเองนะครับเอาละครับตอนนี้ Dark Slayer นะครับร่างสามปรากฏตัวแล้วนะครับเเฉพาะในตัวป่านะครับตัวเดียวเนี่ยจะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่สามารถเก็บ Dark Slayer นะครับซึ่งยังบอกไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ เพราะว่าโดยปกติไม่ใช่ main ป่าอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยลองเอาแบทแมน full option นะครับของครบนะครับที่เป็นสาย damage โจมตีแล้วต้องบอกเลยว่ายังไม่สามารถล้ม Dark ได้นะครับก็ถือว่า Dark แข็งมากๆเลยทีเดียวใน patch นี้นะครับ เอาละครับต้องอาศัยการตะลุมบอลเยอะๆเลยทีเดียวนะครับถึงจะสามารถล้ม Dark ได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดล้ม Dark ได้เราก็จะได้เปรียบมากๆในการทำ teamfight นั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของตัวมังกรกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้มังกรตัวใหญ่ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็เป็นมังกรธาตุแสงนะครับมังกรแสงตัวนี้นะครับจะเกิดในช่วงเวลาเดียวกับ Dark Slayer นั่นคือสองนาทีนะครับโดยจะให้ในเรื่องของทองครับกับโบนัสฟาร์มป่านะครับซึ่งสองอันนี้ครับก็จะมีผลมากๆนะครับในช่วงต้นเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเล่นป่านะครับก็จะต้องเก็บทั้งมังกรเล็กนะครับแล้วก็ตัวมังกรใหญ่ให้ได้นะครับก็จะได้เปรียบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้ทองนะครับใกล้โบนัส ฟาร์มป่านะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวค่าเงินและ เอช พี นะครับตรงจุดนี้นะครับเมื่อเรากำจัดตัวของมังกรไปได้นะครับเราอาจจะวกกลับมากำจัดได้เรื่อยๆเมื่อมันเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวของเรานั้นเนี่ยได้เปรียบมากๆนะครับในด้านของการเงินนะครับแล้วก็โบนัสในการฟาร์มป่านะครับในตรงจุดนี้ต้องแจ้งก่อนนิดนึงนะครับว่าก่อนจะถึงในเรื่องของแปดนาทีเนี่ยมันจะยังไม่เปลี่ยนนะครับจนกระทั่งสมมุติว่าเข้าแปดนาทีปุ๊บมังกรจะเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลานะครับในการที่จะถึงช่วงเวลาในการที่จะเปลี่ยนไปของมังกรแล้วนะครับเพราะว่าอีกไม่เกินประมาณยี่สิบวินาทีนะครับมังกรจะเปลี่ยนเป็นร่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวมังกรแสงใหญ่นะครับในกรณีของตัวมังกรแสงใหญ่นะครับในช่วงแปดนาทีไปแล้วนะครับเวลาที่เราฆ่าได้นะครับเราจะมีโอกาสได้ทองครับแล้วก็โบนัสตีเวทฝั่งตรงข้ามครับแล้วก็โบนัสฟาร์มป่านะครับซึ่งจะทำให้เวลาเราโจมตีฝั่งข้ามครับมันจะมีการโจมตีฝั่งข้ามด้วยเวทเข้าไปด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำ damage ได้สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างที่รู้กันครับว่าในเกม อาร์ วี นะครับเกาะกายภาพกับเกาะเวทนะครับของแต่ละตัวละครเนี่ยเกาะเวทเนี่ยจะมีน้อยมากกว่าเกาะกายภาพนะครับเกือบทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีการเพิ่มโบนัสเวทเข้าไปเนี่ยก็จะมีผลในการทำ damage นั่นเองครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตฆ่าตัวมังกรแสงก่อนนะครับแหม แข็งเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวถ้าเราฆ่าเสร็จนะครับเดี๋ยวจะมาปลุกทุกท่านได้แล้วกันนะครับ <laughs> นอนไปก่อนเลยเอาไปใช่ล้อเล่นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวรีบฆ่านิดนึงครับโอเคไม่ดีลาแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยอึดเหมือนกันอ่ะโอเคครับตอนนี้สังหารตัวมังกรใหญ่ได้แล้วนะครับเราจะได้ทองครับแล้วก็โบนัสโจมตีเวทนะครับแล้วโบนัสฟาร์มป่านะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ โอเคเขาไม่เยอะนะครับเลเวลไม่ได้เยอะมากอะไรมากมายนะครับโอเคครับแต่เรารีบฟาร์มนิดนึง เรียบร้อยนะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปโจมตีเพน่าให้ดูนะครับว่ามันมีโจมตีเวทเกิดขึ้นนะครับก็คือสายฟ้าเวทไปดูกันครับโอเคครับเดี๋ยวฟาร์มนี้ก่อนอ่าโอเคไปนะไปดูกันนะครับลองสังเกตดูนะครับโอเคยังมีขึ้นแดงๆใช่ไหมครับ โอเคครับพอไปตีเพน่านะครับมันจะมีสีม่วงผสมขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อให้ชัดนะครับเดี๋ยวโมมาร์กเนี่ยจะลองฟันให้ดูอีกทีนะครับโอเคนี่นะครับโอเคครับลองสังเกตดีๆนะครับมันจะมีตัวค่าพลังเวทขึ้นมาด้วยนะครับข้างๆตัวค่าพลังกายภาพนะครับ เพราะฉะนั้น patch นี้นะครับจึงเป็น patch ที่ไล่เก็บ object นะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ patch ที่ต้องเน้นการ fight ให้มากขึ้นนะครับหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น จะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่เน้นฟาร์มก่อนนะครับฟาร์มเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมานั่งทำเกมกันทีหลังนะครับอาจจะไม่ขนาดนั้นแล้วนะครับแต่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบการฟาร์มมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับก็คือระบบ shutdown นะครับตอนนี้เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าในรูปแบบของการที่ถูกนำในในในเกมมากๆครับมีโอกาสนะครับที่ตัวเราเนี่ยจะสามารถพลิกเกมได้นะครับจากระบบที่ทาง Garena แก้ขึ้นมานะครับนั่นก็คือการ shutdown ฝั่งตรงข้ามนะครับเมื่อได้ kill เยอะๆนะครับแล้วเราสามารถ shutdown ได้นะครับและขึ้น shutdown เนี่ยเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับจากปกติในเกมก่อนอัพ patch นะครับก็มีในระบบ shutdown อยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เราจะได้เงินมากขึ้นนะครับกว่าระบบ shutdown เดิมนั่นเองนะครับ ในส่วนอีกอันนึงที่เปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือโหมดของการลง rank นะครับซึ่งมีการแบนแล้วก็มีการ pick นะครับมากถึงหกตัวนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะแบนแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้เราจะได้มากขึ้นถึงหกตัวแล้วก็เราจะแบนพร้อมกันนะครับโดยเลือกตัวเดียวกันไม่ได้นะครับระบบจะทำให้เราเลือกในเร็วยิ่งขึ้นนะครับนั่นคือทั้งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเราอาจจะโดนฝั่งตรงข้ามนะครับวางกลยุทธ์นะครับในเล่นในการแบนตอนหลังก็ได้นะครับซึ่งตรงจุดนี้ก็ถือเป็นอะไรที่ต้องคิดมาก่อนการลง rank นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีแล้วเราจะเสียเปรียบได้นะครับในการเลือกตัวนะครับเพราะว่าเวลาในการเลือกตัวจะมีเท่ากันนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องวางกลยุทธ์ก่อนนะครับความยากสุดก็น่าจะเป็นของสายโซโล่ครับเพราะเวลามาเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีแล้วอ่ะมีการตบตีกันระหว่างเลือกตัวนะครับเพราะว่าเราจะเลือกเนี้หรือว่าแม้กระทั่งเลือกตำแหน่งทับกันนะครับก็มีอยู่ให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับเวลาลง rank ก็ถือว่าเป็นความเดือดนะครับของสายโซโล่นะครับที่บางทีแล้วเข้าไปปุ๊บนะครับเราจะต้องมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับไม่งั้นมันอาจจะสะเทือนไปถึงไตได้เลยนะฮะไตวายนะฮะ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ rank นะครับมีการปรับนะครับถ้าเราไต่ Conqueror นะครับไปถึงห้าสิบดาวขึ้นไปนะครับก็จะเป็น Supreme Conqueror นะครับในขณะเดียวกันนะครับเวลาเล่นลง rank นะครับก็สามารถที่จะเข้าเล่นนะครับได้สองระดับนะครับนั่นก็คือ Con ก็อาจจะมีโอกาสไปเจอกับ Diamond เหมือนกันนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผู้มาคิดว่ามันสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับเนื่องจากว่ามันมีการลง rank ที่เราสามารถลงได้หลายระดับมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่เราจะเจออะไรอย่างต่างเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะการขึ้น rank นะครับอย่างเกมนี้นะครับฟอร์เรนบอกว่าฟอร์เรนเนี่ย วางใจได้เลยนะครับขอเลือกฟอร์เรนยืน offlane นะครับโมมาก็โอเคครับเขาบอกว่ามันช้ำมากคือเขาคุยให้เราฟังครับโมมาก็เลยบอกว่าเออเจอช้ำในมาหลายตาแล้วอ่ะฟอร์เรนเนี่ย คือถ้าช้ำจริงก็โอเคครับแต่ว่าเกมนี้เขาเจอกับเอมิลี่นะครับแล้วดูชื่อสิโอ้โห เวลา fight กันครับแม่งบังหลอดเลือดฝั่งตรงข้ามหมดคือดูไม่รู้ครับว่าเราจะใช้ execute อะไรดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือมันมันอะไรกับเกม อาร์ วี เนี่ย <laughs> แบกชื่อขนาดนี้คือหนักคอแน่นอนนะครับเฟอร์เรนสุดช่ำของเรา สำหรับในเกมนี้ครับถือเป็นเกมที่ค่อนข้างเสียเปรียบมากนะครับตั้งแต่การเลือกตัวแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างเล่นลำบากนิดนึงนะครับ เอาละครับสำหรับการ fight นะครับอย่างเช่นเราอาจจะมีโอกาสเจอ rank ที่แตกต่างกันนะครับอย่างตอนนี้นะครับก็คือบัตเตอร์ไฟก็หนีไปดันป้อมแทนนะครับแทนที่เราจะกดรวมกันก็ไม่ยอมมาลมดักรอกันนะครับ เอ่อทำให้นะครับฝั่งเราก็เอ่องงว่าฟาร์มมันไปไหนของมันนะครับทั้งจริงๆแล้วควรจะมาอยู่ด้วยกันนะครับในการที่จะรอลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ในขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ก็คือฮายาเตะเราเนี่ยแจ้งฝั่งนู้นนะครับว่าฟาร์มของเราเนี่ยไปบนนะ ก็คือมันขายกันเองซะงั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเจอนะครับใน rank Commander นะนี่คือ Commander นะครับพระเจ้าไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราเจออะไรแปลกๆมากมายกับผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับหรืออาจจะเพิ่งไต่ขึ้นมาได้นะครับก็ใครที่ไปแบบพวก Conqueror แล้วอาจจะไม่ค่อยเจอแล้วเฟอร์เรนสุดช่ำเราแจกไปสิบตัวเท่านั้นเองก็ เอ เอฟ เค แม่งเลย <laughs> งงไปหมดแล้วนะครับนี่คือการขึ้นยากมากๆของ Mua Mark นะครับที่แบบกูย่ำอยู่ในเอ่อ Commander ห้าอยู่ประมาณหลายวันแล้วนะเนี่ยแบบประมาณว่าโดยปกติ Mua Mark จะเล่นน้อยอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นพอเล่นน้อยแล้วเจอแบบนี้ก็ยิ่งลงแบบขึ้นยากขึ้นไปกว่าเดิมอีกแล้วเราเป็นสายโซโล่ด้วยนะเนี่ยคือเออความลำบากใจครับของการลง rank ในปัจจุบันนี้นะครับเราจะเจอผู้เล่นที่ให้กำลังใจกันนะครับนั่นก็คือด่ากันนั่นเองนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับก็คือถ้ารู้สึกไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการก็คือจะเทเกมเลยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเล่นในกรณีกรณีแปลกๆนะครับคือจะรวมกันก็ไม่รวมกันนะครับจะฟาร์มก็ไม่ฟาร์มบางทีก็ยืนเฉยๆมีครับมีหลายรูปแบบมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะบู๊ใน patch นี้นะครับก็พยายามมีกลุ่มมีทีมนะครับแล้วไปด้วยกันนะครับถึงจะดีที่สุดนะครับผมบ้านกูแตกแล้วเปียง <laughs> แต่ละดาวกว่าจะได้มาแม่งชากยังแบบช่างยากลำบากนักตอนนี้กำลังจะขึ้นเอ่อ Commander สี่แล้วนะครับโอ้ชีวิตเออวุ่นวายแท้ เอาละครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับสวัสดีครับ